ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน และเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ เหตุผลที่วงแหวนวิญญาณหนึ่งแสนปีถูกขนานนามว่าเป็นสมบัติอันดับหนึ่งในโลกของวิญญาจารย์ก็คือการพัฒนาโดยรวมของมันนั่นเอง ถึงแม้ว่าดอกไม้พันพิษจะไม่ใช่สัตว์วิญญาณที่ทรงพลังนัก แต่หลังจากฝึกฝนมาหนึ่งแสนปี วงแหวนวิญญาณที่เขาสร้างขึ้นมานั้น ก็ยังคงมีพลังอันน่าสะพรึงกลัว ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรเขตแดนเงินครามพลังจิตของถังซานได้สำรวจโลกภายนอกมากขึ้นเรื่อยๆ โดยอาศัยความทรงจำเกี่ยวกับทิศทางและการชี้นำของย่านเงินคราม ความสง่างามของถังซานจางหายไปมาก ถูกแทนที่ด้วยความเย็นชาที่มากขึ้น แม้ว่าความเย็นชาส่วนใหญ่จะฝังแน่นอยู่ในตัว แต่ดูเหมือนว่ามันจะได้ปิดผนึกหัวใจของเขาและทำให้เกิดประกายแววตาในดวงตา คำว่าเย็นชานั้นยังต้องอธิบายเพิ่มเติมอีก เขตแดนได้รับการพัฒนาเช่นกันทักษะการโจมตีสังหาร เขตแดนเทพสังหารจะถูกปล่อยออกมาเป็นเส้นตรง หลังจากรอบเป้าหมายแล้ว เมื่อถังซานต่อสู้กับเป้าหมายนี้ ความเร็วของเขาจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และแรงโจมตีของเขาจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ การส่งเสริมนี้มีผลกับการโจมตีใดๆที่ถังซานปล่อยออกมา รวมถึงความสามารถทางทักษะวิญญาณด้วย เขตแดนย่านเงินครามได้รับการพัฒนาในการควบคุมและพลังการทำลายล้างของเขตแดนเทพสังหารก็ได้รับการพัฒนาเช่นกัน กระดูกวิญญาณที่ได้รับจากดอกไม้พันพิษที่มอบให้กับถังซานมีทักษะการเคลื่อนย้ายอยู่ด้วย ระยะการเคลื่อนย้ายของกระดูกวิญญาณนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ไม่ต้องรอการเติมพลังวิญญาณใดๆและสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง การใช้งานแต่ละครั้งจะต้องสูญเสียพลังวิญญาณไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่กระดูกวิญญาณภายนอกที่ปรากฏขึ้นในครั้งนี้ถูกกระดูกวิญญาณภายนอกของถังซานกลืนกินไป กระดูกวิญญาณทั้งสองถูกรวมเข้าด้วยกันก่อให้เกิดความสามารถหลอมรวมพิเศษด้วยเหตุนี้เองหอกแมงมุมแปดขาของถังซานจึงมีการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพเกราะที่แข็งแกร่งจึงปรากฏขึ้นพลังอันทรงพลังยังคงไหลทะลักเข้าสู่แขนขาจากด้านหลังกระตุ้นการทำงานของร่างกายถังซาน พบว่าพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากจากระดับหกสิบห้ากลายเป็นระดับหกสิบหกหลังจากผ่านระดับหกสิบมาแล้วพลังวิญญาณที่จำเป็นสำหรับการเลื่อนระดับแต่ละครั้งก็มีมหาศาลซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของวิวัฒนาการของหอกแมงมุมแปดขาในเวลานี้ พอถังซานคิดว่ามันจบลงแล้วจู่ๆแขนขวาและขาขวาก็เปลี่ยนไปพร้อมๆกันที่ศีรษะกระแสลมเย็นแผ่ลงมาเชื่อมต่อกับเกาะแผ่นทับทิมร้อนที่หน้าอกและหน้าท้องทันทีและจากขาขวามีลมหายใจแผ่วเบาเป็นพิเศษซึ่งเชื่อมต่อกับเกาะคิตันสีแดงด้วยลมหายใจที่ออกมาจากแขนขวาของเขานั้นแปลกประหลาดที่สุดและถังซานก็รู้สึกถึงความรักอันอ่อนโยนจากลมหายใจนั้นสีฟ้าเย็นๆปรากฏขึ้นตรงกลางคิ้วของถังซาน จากนั้นแสงสีฟ้าเล็กๆก็พุ่งออกมาสัมผัสเย็นๆปกคลุมศีรษะและลำคอของถังซานในพริบตา หมวกเกราะครบชุดปรากฏขึ้นบนศีรษะของถังซานรูปทรงหมวกเป็นสีน้ำเงินเรียบง่ายด้านหลังหมวกเกราะมีโลหะรูปหอกเก้าชิ้นตั้งตระหง่านเต็มไปด้วยพลังอำนาจกลางหน้าผากของเขามีกลุ่มแสงสีฟ้าดวงตาควบแน่นปลดปล่อยแสงเจิดจ้าจางๆกระแสลมเย็นเยือกเชื่อมต่อกับเกาะร้อนระหว่างหน้าอกและหน้าท้องทันใดนั้นสีก็เปลี่ยนไปดูเหมือนมันจะถูกเปื้อนเปื้อน หมวกเกราะของถังซานก็เปลี่ยนเป็นสีทับทิมเชื่อมต่อกับเกราะระหว่างหน้าอกและหน้าท้องโดยไม่มีช่องว่างใดๆแขนขวาและขาขวาก็เช่นเดียวกัน เกราะสีชมพูเริ่มขยายออกที่แขนขวาชั้นเกราะยืดออกเหมือนเกล็ดเมื่อเชื่อมต่อกับเกราะระหว่างหน้าอกและช่องท้องมันก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเช่นกันเกราะของขาขวานั้นดูแปลกประหลาดที่สุดประกอบกับวงหญ้าเงินครามพันกันเป็นวงกลมแสงสีแดงสีทองทอดยาวขึ้นไปที่ด้านนอกของน่องนอกจากนี้ยังมีหนามโลหะยาวคล้ายกับปีกอีกด้วย ชุดเกราะทั้งหมดเชื่อมต่อกันและในที่สุดก็รวมกันเป็นรูปร่างทับทิมสีแดงเลือดที่แวววาวเหลือเพียงแขนซ้ายและขาซ้ายของถังซานเท่านั้นที่ยังเปิดเผยออกมา ทันใดนั้นถังซานก็รู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างแตกสลายในร่างกายบางสิ่งล้อมรวมกันอีกครั้งพลังภายในเฉียนเทียนในร่างกายทำงานด้วยความเร็วอันน่าประหลาดใจ พลังมหาศาลยังคงไหลเวียนไปทั่วร่างกายเมื่อพลังนี้ไปถึงหน้าอกขาซ้ายและแขนซ้ายย่อมเกิดอาการหน่วงอย่างเห็นได้ชัดแต่ถึงครานั้นถังซานก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าความสามารถของเขาดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล นี่มันอะไรกันถังซานไม่รู้เขาแค่รู้สึกว่าพลังวิญญาณทั้งหมดของเขาถูกนำเสนออย่างเงียบๆในใจ ราวกับต้นไม้ที่ประกอบขึ้นเป็นทักษะเมื่อจิตใจของเขาเคลื่อนไหวทักษะต่างๆก็ปรากฏขึ้นทันทีดูเหมือนว่าทักษะทั้งหมดจะไม่ต้องเสียเวลาในการชาร์จพลังอีกต่อไปแม้แต่พลังวิญญาณขั้นที่หกที่เขาได้รับมานั้นก็ยังเหมือนเดิมในเวลาเดียวกันผลของทักษะเหล่านี้ยังเพิ่มขึ้นโดยรวม สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่พลังวิญญาณที่จำเป็นก็ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยคือชุดเกราะนี้ดูมีสีเดียวกันแต่มันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงชุดเกราะที่ติดอยู่กับหอกแมงมุมแปดขานั้นร้อนระอุหมวกเหล็กเย็นและแขนขวาอ่อนโยนขาขวาแสดงความเห็นอกเห็นใจความรู้สึกที่แตกต่างกันทั้งสี่นั้นเข้ากันไม่ได้เลยดูเหมือนว่ามันจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อความคิดของถังซานกระวนกระวายและชุดเกราะบนหมวกเหล็กแขนขวาและขาขวาของเขาก็หายไปก่อนจากนั้นชุดเกราะบนหน้าอกและหน้าท้องของเขาก็เลื่อนไปที่หลังของเขาอย่างรวดเร็วราวกับเลือดสีแดงพร้อมกับหอกแมงมุมแปดขามันรวมตัวกันที่ซี่โครงทั้งแปดของหลังของเขาความแตกต่างก็คือเมื่อหอกแมงมุมแปดขาและชุดเกราะประหลาดนี้ถูกหดกลับเข้าไปในร่างกายความรู้สึกร้อนแรงจะไม่หายไปแต่จะแพร่กระจายไปทั่วร่างกายทันทีค่อยๆรวมกันและพลังวิญญาณในร่างกายของถังซานก็ลดลงทันทีเช่นกันซึ่งลดลงหนึ่งในสามนับตั้งแต่แปดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ได้เปล่งประกายในการแข่งขันในระดับทวีปเมื่อห้าปีก่อนพวกเขาได้เอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งมามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาชนะทีมเยาวชนของสำนักวิญญาณยุทธการต่อสู้ในวินาทีสุดท้ายโรงเรียนซือไหลเคอร์ก็โด่งดังเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกระแสความนิยมของเหล่าฮีโร่ยังคงแซงหน้าโรงเรียนอื่นๆอีกด้วยเมื่อข่าวคราวการกลับมาของพวกเขาจักรพรรดิเสียเย่ก็ทำตามสัญญาทันทีจักรพรรดิเสียเย่ผู้ยิ่งใหญ่เดินทางมายังโรงเรียนซือไหลเคอร์เพื่อขอเข้าพบเป็นการส่วนตัวเขาไม่ได้ถูกล่อลวงแต่ด้วยความจริงใจในที่สุดอาจารย์ก็ยอมทำตามและสัญญาว่าจะตั้งถิ่นฐานในเมืองเทียนโตเป็นการชั่วคราวและจะไม่ออกจากโรงเรียนจักรพรรดิเสียเย่ได้มอบตำแหน่งขุนนางให้กับอาจารย์ใหญ่เป็นตำแหน่งที่สูงมากเมื่อวิญญาจารย์ของจักรวรรดิเทียนโตต้องการรับคำชี้แนะก็จะมาหาอาจารย์ใหญ่ได้ในเวลาเดียวกันจักรวรรดิได้จัดสรรเงินทุนพิเศษเพื่อขยายโรงเรียนซือไหลเคอร์เดิมทีจักรพรรดิเฉียเย่มีแผนที่จะรวมโรงเรียนซือไหลเคอร์และโรงเรียนราชวงศ์เทียนโตเข้าด้วยกันโดยที่ผู้อำนวยการยังคงอยู่ภายใต้การดูแลของฟู่รันเต๋อแต่ฟู่รันเต๋อและอาจารย์ใหญ่ได้ปฏิเสธอย่างสุภาพพวกเขาไม่อยากจะให้นักเรียนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ต้องแปดเปื้อนไปด้วยเหล่าขุนนางไม่มีทางลัดให้เข้าโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้หากอาศัยเพียงความแข็งแกร่งณจุดนี้อาจารย์ฟู่รันเต๋อได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากจักรพรรดิเสียเย่ด้วยภูมิหลังอันลึกซึ้งเช่นนี้โรงเรียนซือไหลเคอร์จะไม่มีปัญหาใดๆอย่างแน่นอน
ซึ่ง
ในช่วงห้าปีที่ผ่านมาการพัฒนาเป็นไปอย่างรุ่งเรือง แม้ว่าจะไม่มีแปดประหลาดสื่อไหลเคอร์ที่น่าทึ่งแต่พวกเขาก็ยังคงประสบความสำเร็จและได้สร้างวิญญาจารย์รุ่นเยาว์ที่มีพละกำลังมหาศาลมากมาย วิญญาจารย์รุ่นใหม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาในราชวงศ์ของจักรวรรดิเทียนโต เมื่อถังซานอยู่ที่สำนักเย่ซวนเขาถูกถังเย่หัวสั่งห้ามไม่ให้ออกไปไหนหลังจากเรียนจบเขาปรารถนาที่จะได้เจอพ่อ ปีนั้นเขาแอบออกมาจากสำนักเย่ซวนเพียงครั้งเดียวเขาเข้าพบกับอาจารย์ใหญ่และรายงานความปลอดภัยให้อาจารย์ใหญ่ทราบในเวลานั้นเขาเพียงกล่าวคำไม่กี่คำกับอาจารย์แล้วก็รีบกลับสำนักเย่ซวนทันที พระอาทิตย์ส่องแสงท้องฟ้าปลอดโปร่งลมอุ่นๆพัดผ่านไปยังโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เข้ามาด้วยความร้อนระอุเล็กน้อย เราจะเห็นนักเรียนหลายคนสวมชุดนักเรียนสีเขียวพิเศษเพื่อรับส่งนักเรียนผ่านโรงเรียนชุดนักเรียนสีเขียวขี้เหร่ที่เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้กลายเป็นชุดประจำตัวของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ เหล่าวิญญาจารย์รุ่นเยาว์ต่างก็ภูมิใจที่ได้สวมชุดนักเรียนแบบนี้ ขณะนั้นเป็นเวลากลางวันเมื่อมีคนสองคนชายและหญิงมาที่ประตูของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอายุยี่สิบปี ชายหนุ่มมีผมสีทองยาวสยายไปข้างหลังอย่างยุ่งเหยิงในตาคู่หนึ่งมีสีหน้าตื่นเต้นเล็กน้อยยืนจ้องมองรูปสลักสัตว์ประหลาดพิเศษบนแผ่นป้ายประตูหน้าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ใบหน้าของหญิงสาวเย็นชาหุ่นที่ร้อนแรงและสมบูรณ์แบบของเธอตัดกับความหนาวเย็นบนใบหน้าของเธอได้อย่างชัดเจน ยิ่งดูน่าดึงดูดใจมากขึ้นไปอีกตรงกันข้ามกับเสื้อผ้าสีดำของชายหนุ่มเธอสวมชุดสีขาวชิ้นเดียวปกปิดผิวขาวเกือบทั้งหมดของร่างกาย ชายหนุ่มผมสีทองถอนหายใจและพูดว่า เวลาผ่านไปเร็วมากห้าปีผ่านไปไวเหมือนกระพริบตา ข้าไม่รู้ว่าพวกเขาจะเป็นยังไงบ้างหญิงสาวไม่ได้พูดอะไรมากเพียงแต่พูดขึ้นว่าเดี๋ยวเจ้าก็รู้ภายใต้ใบหน้าที่เย็นชาของเธอดวงตาโตคู่สวยก็ดูตื่นเต้นเล็กน้อยเช่นกัน นักเรียนสองคนของโรงเรียนสื่อไรเคอร์ที่ประจำการอยู่ด้านหน้าประตูสังเกตเห็นคนสองคนนี้แล้วเมื่อเห็นว่าพวกเขายืนอยู่ที่หน้าประตูนักเรียนคนหนึ่งก็ก้าวเข้ามาและพูดว่า มาทำอะไรนะอย่ามายืนขวางหน้าโรงเรียนของเราถ้าจะมาสมัครที่โรงเรียนของเราถือว่าพวกท่านมาสายแล้วนักเรียนที่เดินเข้ามาดูเหมือนอายุยี่สิบต้นๆเพราะโดยทั่วไปแล้วนักเรียนในโรงเรียนวิญญาจารย์ขั้นสูงก็รับอายุยี่สิบต้นๆอยู่แล้ว ชายหนุ่มผมทองกับหญิงสาวในชุดขาวมองหน้ากันและอดไม่ได้ที่จะยิ้ม เราไม่ได้มาสมัครเข้าเรียนผู้อำนวยการฟู่รันเต๋อกับอาจารย์ใหญ่อยู่ที่นี่หรือไม่นักเรียนที่ปฏิบัติหน้าที่ขมวดคิ้วและพูดว่า ข้าไม่รู้ว่าผู้อำนวยการกับรองผู้อำนวยการอยู่หรือไม่ แต่ตามระเบียบของโรงเรียนจะไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้า ถ้าต้องการพบผู้อำนวยการ กรุณาลงทะเบียนตามระเบียบ ถ้าต้องการที่จะเข้าโรงเรียนโดยทางรัฐ เชิญทั้งสองกลับไปได้ โรงเรียนของเราไม่รับนักเรียนอะไรแบบนี้ เมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์และอารมณ์ที่โดดเด่นของหญิงสาวตรงหน้าเขานักเรียนที่ปฏิบัติหน้าที่สามารถมั่นใจได้ว่าคนสองคนนี้น่าจะเป็นขุนนางราชวงศ์และจัดพวกเขาให้อยู่ในประเภทที่ต้องการจะเดินทางลัดเข้าสู่โรงเรียน ชายหนุ่มผมสีทองยิ้มและพูดว่าศิษย์น้องเจ้ามีจิตสำนึกที่ดีมากแต่ข้าคิดว่าข้าไม่จำเป็นต้องกลับไปไหน ช่วยบอกผู้อำนวยการด้วยว่าใต้มู่ไปและจูจูซิงกลับมาแล้วข้าคิดว่าผู้อำนวยการคงจะให้เข้าพบและยินดีต้อนรับพวกเราชายหนุ่มและหญิงสาวผู้โดดเด่นเหล่านี้ก็คือหัวหน้าของแปดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์พยัคฆ์ขาวใต้มู่ไปและวิรานโลกันจูจูซิง หลังจากผ่านไปห้าปีพวกเขาไม่ลืมข้อตกลงเมื่อห้าปีก่อนแม้ว่าพวกเขายังมีสิ่งที่ต้องทำมากมายในจักรวรรดิชิงหลัวก็ตามแต่พวกเขาจะลืมสัญญานัดห้าปีได้อย่างไร ช่วงเวลาหลายปีที่ใช้ชีวิตร่วมกันในโรงเรียนซือไหลเคอร์จะฝังรอยแผลลึกไว้ในชีวิตของพวกเขา ห้าปีผ่านไปแล้วทุกคนหวังว่าจะได้กลับมาดูโรงเรียนซือไหลเคอร์อีกครั้ง และได้พบกับอาจารย์ฟู่หรันเต๋ออาจารย์ใหญ่และหลิวเอ้อหลงที่เป็นผู้สอนผู้อาวุโสของพวกเขา แน่นอนที่สำคัญกว่านั้นคือการรอคอยความตื่นเต้นของเหล่าสัตว์ประหลาดทั้งแปดที่มารวมตัวกันและแล้วพวกเขาก็กลับมาแล้วไต้มูไปและจูจูซิงต่างก็ตื่นเต้นและแสดงสีหน้าออกมาในขณะนี้นักเรียนที่ปฏิบัติหน้าที่ ก็มีสีหน้าที่เหยียดหยามและพูดขึ้นว่า เจ้าคือไต้มูไปงั้นเหรอถ้าเจ้าคือไต้มูไปข้าก็เป็นศิษย์พี่เสี่ยวจูนะสิอย่าแกล้งทำเลยเจ้าคิดจะเข้าโรงเรียนของเราทางรัฐนะสิเจ้ารีบออกไปจากที่นี่หลายวันก่อนก็มีคนแกล้งทำเป็นเจ้ามาเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้าไม่เชื่อใครง่ายๆหรอก ไต้มู่ไปตกตะลึงไปชั่วขณะและพูดขึ้นว่าใครกันที่ปลอมตัวเป็นพวกเรา จูจูซิงดูเหมือนว่าเราจะสร้างความประทับใจให้กับโรงเรียนนี้มากเลย เมื่อเทียบกับห้าปีก่อนไต้มู่ไปตอนนี้ก็สูงขึ้นไปอีกจูจูซิงก็เติบโตจากเด็กสาวเข้าสู่หญิงสาวที่งดงามจับใจเช่นกันในที่สุดนักเรียนที่ปฏิบัติหน้าที่ก็หมดความอดทนและสายตาของเขาก็มองไปที่ใต้มู่ไปและพูดขึ้นว่า เจ้ายังไม่ไปอีกงั้นเหรออย่าให้ข้าต้องทำอะไรมากไปกว่านี้อะไรกันเจ้าเด็กนิสัยเสียคนนี้ถึงขั้นพูดจาหยาบคายกับหัวหน้าใต้ของเรางั้นเหรอเจ้ากล้าจริงๆขณะนี้ก็มีเสียงแปลกๆออกมาจากข้างหนึ่ง สายตาของไต้มู่ไปและจูจูซิงจับจ้องไปใต้ร่มเงาของต้นไม้ข้างประตูโรงเรียน มีชายร่างอ้วนใหญ่ท้วมยืนอยู่ตรงนั้นมองดูพวกเขาอย่างติดตลก
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ